ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะฮะก็ได้มอบเงินสนับสนุนเครื่องมือแพทย์นะครับแล้วก็มอบผ้าห่มกันหนาวให้กับผู้ป่วยณโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อครับ ที่ลานมิ่งมิตรนะฮะโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่ออำเภอท่าบ่อหนองคาย คุณอังคณาปิลันโอวาทชัยมนัสนะฮะกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับเป็นประธานมอบเงินสนับสนุนเครื่องมือแพทย์จำนวน 530,000 บาทนะครับเพื่อใช้ในอาคารผู้ป่วย 5 ชั้นหลังใหม่นะฮะของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ ซึ่งกำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะครับโดยมีนายแพทย์วัฒนาภารีศรีผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อและคณะกรรมการบริหารโรงพยาบาล ให้การต้อนรับและมอบเงินดังกล่าวด้วยนะครับ จากนั้นนะฮะคุณอังคณาปิลันโอวาทชัยมนัสนะครับพร้อมคณะก็ได้มอบผ้าห่มกันหนาวให้กับผู้ป่วยที่กำลังพักรักษาตัวในอาคารผู้ป่วยศัลยกรรมและอายุรกรรมนะฮะจำนวน 160 ผืน พร้อมเดินเยี่ยมชมอาคารบริการต่างๆของโรงพยาบาลนะครับซึ่งปัจจุบันโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อมีศูนย์ฟอกไตที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดหนองคายนะครับเดิมมีอยู่ 8 เครื่อง ปัจจุบันฮะเพิ่มเป็น 20 เครื่องนะครับเพื่อรองรับการรักษาของผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย และยังมีชื่อเสียงในด้านการรักษาและเป็นที่พึ่งของผู้ป่วยในแถบจังหวัด ทางภาคอีสานตอนบนหลายๆจังหวัดอีกด้วยนะครับ